หนูไม่ชอบภาษาอังกฤษ หนูเลยไม่อยากจะเรียน ภาษาอังกฤษไม่เก่งต้องทำยังไงดีวันนี้เป็นตอนที่2เนี่ยนะครับของผมที่อยากจะมาแนะแนวพี่น้องชาวไทยที่อาจจะลึกๆมีความฝันหรือมีความหวังว่าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี หรือว่ารู้สึกมันติดขัด แล้วมันเหมือนเป็นทางตันมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ยินประจำนะครับคือหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะหนูไม่ชอบภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันน่าเบื่อแล้วมันยากแล้วมันใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันหรอกครับพี่คริสหรืออาจารย์คริสหรือครูคริสหรือไอ้คริสเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับจะบอกให้ว่า ความหวัง สุดท้ายของคุณเลยก็คือ ถ้าคุณยังอยากจะเก่งภาษาอังกฤษบ้าง และยังอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างเนี่ยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนมีความหวัง เพราะมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการเรียนภาษาอะไรก็ได้ในชีวิต แต่วันนี้มันขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นเองครับ นั่นก็คือความชอบ ถ้าคุณไม่ชอบต่อให้คุณเรียนแค่ไหน คุณก็ไม่เอาหรอกครับ แต่ถ้าคุณชอบมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยฮะว่าใจมันจะเริ่มเปิด วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความชอบ เพราะความชอบก็คือมาจากหัวใจ ก็คืออะไรฮะ ก็คือมันเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรบางอย่าง ดังนั้นวันนี้เลยนะครับ ผมจะฝาก 5L นะครับ 5L ที่ทำให้คุณนั้นเก่งภาษาอังกฤษกันได้ 5L นี้มีอะไรบ้างครับ L ที่1เนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า like นั่นเองครับ like ถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ คุณต้องหาแหล่งที่คุณชอบ แล้วภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเรียนจากตำราน่าเบื่อ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนกับครูไวยากรณ์ เราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบได้นั่นเองครับ like ถามว่าเราชอบอะไรได้บ้างครับหนึ่งก็คืออะไร man มนุษย์นั่นเองครับ วันนี้ผมขอท้าให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ไปหาคนที่คุณชอบ นะฮะ คนที่คุณชอบ แล้วแค่อยู่กับเขาหรือดูเขาบ่อยๆ แล้ว พูดตามเขาแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเองฮะ พูดตามเขาดังนั้น สมมติว่าวันนี้คุณอาจจะชอบแบรดพิตต์ผมมีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นพวก LGBT แบบนะฮะแบบกระเทยเนี่ยนะฮะ นางรักแบรดพิตต์มาก นางก็ดูหนังแบรดพิตต์ตลอด ดูหนังแบรดพิตต์ตลอด ผมบอกดูหนังแบรดพิตต์มาแต่ดูแต่บันเทิง แต่ไม่บรรเทาและไม่บรรลุทางภาษาเนี่ยมันเสียเวลานะเว้ย นางก็เลยเปลี่ยนทัศนคติก็คือกลับไปดูหนังแบรดพิตต์ใหม่ แล้วก็ทำไงแล้วไหมครับ ก็คือ look look ก็คือดู ดูครับ ดูอะไร ดูแบรดพิตต์พูด ไม่ใช่ดูกล้าม หรือว่าดูหน้าแบรดพิตต์แล้วก็น้ำลายหกนะฮะอย่างเดียวแต่ดูแบรดพิตต์พูด แล้วถ้าเป็นไปได้ก็คือยิ่งถ้าเปิดซับอังกฤษเนี่ยนะครับ ได้อ่านไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นโอ้โหได้เห็นภาษาอังกฤษกันบ้าง L ที่ 3 คือ listen listen ก็คือฟัง และ 4 ก็คือ learn learn แปลว่าอะไรครับ เรียน เรียนรู้ครับ พยายามเรียนรู้สังเกตสงสัย Learn อาจจะเป็นการลงมือทำก็ได้นะครับ ลงมือพูดตามผม และอันดับที่ 5 L ที่ 5 คืออะไรนะครับ live ใช้ชีวิต กับมันตลอดไปนั่นเองครับ อย่ามาถามอีกต่อไปนะ กี่เดือนถึงจะพูดได้คะ ผมถามกลับคุณอายุเท่าไหร่ 27 ปีค่ะ ประทานโทษนะครับ 27 ปี คุณมาสอบโรงเรียนผมได้ beginner อย่าถามว่ากี่เดือนวิแรงนะครับ ถามว่ากี่ปีดีกว่า เขาก็โยนกลับมากี่ปีนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ ผมก็เลยถามกลับ แล้วคุณกะจะตายปีหน้าเหรอคะ คุณก็อยู่บนโลกอีกตั้งหลายปีดังนั้น live ต้องใช้ชีวิตกับมันครับ ถ้าคุณมองภาษาอังกฤษเป็นแค่เสียตังค์เรียนวิชาแค่แบบเป็นพักๆเวลาพักๆสั้นๆ นิดๆนั่นนะครับ มันเหมือนกับอยากจะปลูกต้นไม้แล้วก็มีอารมณ์ก็รดน้ำถ้าไม่มีอารมณ์ก็เลิกรดน้ำก็ตายสิจ๊ะ วันนี้นะครับจะบอกเลยนะครับว่า 5 วิธีในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ คืออะไรรู้ไหมหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คืออะไร ก็คือ learn by doing เรียนรู้จากการลงมือทำ learn by copying คือเรียนรู้จากการเลียนแบบ 3 คืออะไรครับ learn by making mistakes เรียนรู้นะครับ เรียนรู้จากการทำอะไรฮะ จากการผิดพลาดใช่ไหมเรียนรู้จากการผิดพลาด 4 ก็คืออะไรครับ learn by having fun เรียนรู้จากการมีความสุข และอันดับที่5นะครับ ก็คือ learn by observing and asking ก็แปลว่าอะไรครับ เรียนรู้โดยการสังเกต และสงสัยมากขึ้นนั่นเอง ตอนเด็กๆนะครับ ผมเนี่ย นะฮะผมก็เรียนภาษาฝรั่งเศส ตอนแรกๆผมเกลียดภาษาฝรั่งเศสมาก ผมเรียนภาษาฝรั่งเศสที่โรงเรียนเนี่ย ผมแบบ ไม่ได้อยากจะเรียนนะ มันต้องเรียนไง มันต้องเรียนภาษาที่ 3 เพราะอังกฤษไทยได้อยู่แล้ว โรงเรียนนานาชาติเขาบังคับให้เรียนภาษาที่ 3 ครูคนแรกเข้ามาพูดแต่ภาษาฝรั่งเศส แถมน่าเบื่อสอนแต่ไวยากรณ์ ผมสอบได้ด็อกเกือบตกด้วยซ้ำครูคนที่ 2 ก็มานะครับ ก็สอนแบบเซ็งๆ เปิดตำรา แล้วก็เป็นไงฮะ แล้วก็เล่าแต่เป็นภาษาฝรั่งเศส ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง ผมคิดในใจมึงถามกูหรือยังว่ากูพยายามหรือเปล่า ถ้ากูไม่ get กูก็ขี้เกียจเพราะกูก็ไม่ได้อยากจะเรียนอยู่แล้ว ไม่ได้ชอบคิดว่ากูชอบเหรอ ผมคิดอย่างนี้ในใจเพื่อนๆผมครึ่งห้องก็คิดอย่างนี้ วันหนึ่งครับเขาเปลี่ยนครูมาดามอาริยันผมจำได้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สนุกตลก ไม่ได้สวยนะฮะ แต่แบบสนุกตลกน่ารัก อัธยาศัยดี มีเราไม่เข้าใจตรงไหนแล้วเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟัง อธิบายให้เราฟังเป็นภาษาอังกฤษเราจะได้เข้าใจเกิดเขาเรียกว่าภาวะ aha moment aha moment หรือ I see เห็นสัจธรรมแล้ว แล้วสนุก เพราะนางนอกจากจะเป็น man หรือมนุษย์ที่เราชอบ นางเอา media มาให้เราดูด้วยครับ นางเอาเพลง นางเอาหนัง นางเอาการ์ตูนนะฮะ ผมรู้จักนักเรียนผมหลายคนมากนะครับ ที่โคตรเก่งภาษาอังกฤษเก่งจากเล่นเกม มัน like แล้วมันก็ look look ว่าเขาคุยอะไรภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง listen มันก็ฟังไอ้พวกฝรั่งคุยกันในเกม เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยนะครับสงสัยว่าไอ้นี่มันคืออะไรเราสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เราจะจำได้มากกว่าเรานั่งเฉยๆแล้วมีใครมาป้อนหรือยัดเยียดให้เรา ดังนั้นเนี่ยนะครับสื่อครับผมบอกเลย คุณรู้ไหมครับว่าผมเก่งภาษาไทยได้จากใคร ผมบอกเลยฮะ ผมไล่เลยว่าคนที่สอนภาษาไทยผมนะ มีใครบ้าง 1. โดเรมอน 2. กัปตันซึบาสะ 3. เคนจิโร่เพชฌฆาตหมัดดาวเหนือ 4นะครับซิตี้ฮันเตอร์นะฮะไซบะเรียวไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดราก้อนบอลโงกุลนะฮะ หม่ำเท่งโหน่งนะฮะ พวกซูโม่พี่ซูโม่กิ๊กสมัยยุคตลก ผมชอบดู comedy ผมชอบดูตลกครับ ผมชอบฝึกภาษาไทยจากตลกจากการ์ตูนจากหนังนะฮะดังนั้นอยากจะบอกครับว่า media ช่วยคุณได้ครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเพียงคุณแค่ เปลี่ยนมุมมองของภาษาอังกฤษคือไม่จำเป็นต้องเรียนกับอาจารย์ที่มันเป็นตำราที่มันเป็นแค่ติวสอบ ที่มันเป็นเหมือนกับเพื่อทำงานที่แม่งหนัก แล้วก็เกินความสามารถเราลดนะฮะเขาเรียกว่าสเปคก่อน เอาสิ่งที่เราชอบ like แล้วก็ look แล้วก็ listen แล้วก็ learn และอันสุดท้ายครับ live ห้ามถามใครอีกต่อไปนะครับว่ากี่เดือนกูถึงจะเก่ง ภาษาอังกฤษมันต้องกลายเป็นชีวิตของคุณ ดังนั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ กับ ภาษาอังกฤษไม่เก่ง ต้องทำไงดี กับผมคริสโตเฟอร์ไรท์และเดี๋ยวพบกันใน episode 3 ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
Name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design and